โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิด ศักราชใหม่พศใหม่สองห้าหกเก้า อ่า เอาพระบุหนังนะครับ เนื้อชินมาให้ดูกัน เนื้อนี่แบบว่า อืม นะ ไม่ต้องลงกล้องเลย สวย อืม อืม ชัด ผิวตามสภาพความเก่านะครับ อืม